ความเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้วัดกันที่อายุ แต่มันวัดกันที่การกระทำและความคิด สวัสดีครับ มาพบกับผม Gaming Follow วันนี้เราจะมาสปอยหนังนะครับ หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่ามหัศจรรย์มังกรเหนือกาลเวลา อ้าวอย่ารอช้ากันเลยดีกว่า แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามารับฟังสปอยได้เลยครับ วันนี้ผมก็มีของขบเคี้ยวที่กินโคตรเพลินมาแนะนำเม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชาวรีบมีทั้งแบบอบเกลือ เคลือบน้ำตาลคั่วติดเปลือกแบบใบ ซึ่งมันสามารถกินได้ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะดูหนัง ฟังเพลง ดูคลิป เล่นเกม นั่งนอนยืนเดิน จะกินท่าไหนกันแล้วแต่ละกัน เอาเป็นว่าซื้อเถอะโคตรอร่อย เม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชารีฟ มีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป
คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง แล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลที่พลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์ หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดีย หรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนัง ไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง
เรื่องราวแห่งความวุ่นวาย เริ่มจากเด็กหนุ่มที่ชื่อจอร์จและเด็กสาวที่ชื่อหลิง ที่ตอนนี้เขาทั้งคู่กำลังรอผู้ปกครองมารับที่สนามบินในประเทศจีน แต่จู่ๆหลิงก็เหมือนจะได้ยินเสียงคุยที่ดังมาจากไหนก็ไม่รู้ เสียงอะไรวะงงงิงงงงิงและพอแม่ของหลิงที่ชื่อดรลีมารับ เธอก็มารับจอร์จไปด้วย นั่นก็เพราะว่าลีทำงานที่เดียวกับพ่อของจอร์จและที่จอร์จมาที่นี่ก็เพราะว่าพ่อของเขาไปทำงานไกลถึงประเทศจีน และในขณะเดินทางหลิงก็เหมือนจะได้ยินเสียงคุยงงงิงงงงิงอีกแล้วแม่งโคตรน่ารำคาญ แล้วพอมาถึงจอร์จก็มาเจอกับพ่อของเขาที่ชื่อดรเคสเขามีอาชีพเป็นนักโบราณคดี ซึ่งตอนนี้เขาก็ได้เลิกกับเมียแล้ว เนื่องจากว่าเขาบ้างานเกินไป มันจึงทำให้เมียของเขาทิ้งเพราะความรำคาญ ไอพ่อเวรอ้าวอะไรวะ และตอนนี้เขากำลังคุยกับตำรวจ นั่นก็เพราะว่าเมื่อคืนมีขโมยเข้ามาขโมยของในบ้านพัก แต่ก็ไม่สามารถจับมันไว้ได้ และคนนี้มีชื่อว่าฟิลิป เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญธรณีฟิสิกส์ วันต่อมาจอร์จก็ได้มาที่โบราณสถานสุสานใต้ดิน ที่ตอนนี้พ่อของเขากับทีมสำรวจกำลังขุดลงไปเพื่อสำรวจที่นี่ เพราะที่นี่คือสุสานเก่าของจักรพรรดิจางเหวินเมื่อ 3,000 ปีที่แล้ว แต่ตอนนี้มันก็ติดอยู่ที่ว่า พวกเขาไม่สามารถเข้าไปในประตูของสุสานได้ เพราะไม่มีรหัสและกุญแจ และในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่ จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งบุกเข้ามาโวยวายใส่พวกนักสำรวจ เนื่องจากมาลุกล้ำสุสานหลวง เขามีชื่อว่าอูตง แต่มันก็ไม่มีผลอะไรหรอกครับ มาเกะกะเฉยๆ แต่หลิงก็ดันไปเจอกับขลุ่ยของอูตงที่เขาทำร่วงเอาไว้ก่อนจะวิ่งหนีไป หลิงก็เลยหยิบเอาขลุ่ยไปคืนเขา แล้วมันก็ซวยจอร์จที่วิ่งตามมาด้วยเช่นกัน ซึ่งเส้นทางมันก็ไม่ธรรมดา เพราะว่ามันเป็นภูเขาสูงและไกลมาก แม่งยังอุตส่าห์ตามมาถูกอีก แล้วพอมาถึงอูตงก็บ่นพวกเขา เพราะไอเด็กสองคนนี้แอบตามเข้ามา หลิงก็เลยเอาขลุ่ยยื่นให้กับอูตง มันจึงทำให้เขาตกใจมาก เพราะไม่รู้ตัวว่าทำตกเอาไว้ หลิงก็เลยเล่าให้อูตงฟังว่า เธอได้ยินเสียงขลุ่ยงุงงิงงุงงิงบ่อยมาก มันใช่เสียงจากไอ้ขลุ่ยนี่ไหม แต่อูตงก็บอกนะครับว่าไม่มีใครเคยได้ยินเสียงขลุ่ยนี่มา 3,000 ปีแล้ว เพราะว่าคนที่จะได้ยินมันได้ ต้องเป็นคนที่ฟ้าเลือกเท่านั้น จึงจะได้ยินเสียงขลุ่ยนี้ อูตงก็เลยเป่าขลุ่ยให้หลิงฟัง แล้วมันก็จริงๆนะครับ มันคือเสียงขลุ่ยแท่งนี้แน่นอน ฟันธง แต่จอกับอูตงก็ไม่ได้ยิน ได้ยินแต่เสียงฟีดฟีดฟุดฟีดฟุดฟีดแม่งโคตรน่ารำคาญ อูตงก็เลยพาหลิงเข้าไปดูในวัด เขาก็เล่าให้ฟังว่าตระกูลของเขาดูแลวัดนี้มา 3,000 ปีแล้ว และขลุ่ยนี่ก็มีอายุถึง 3,000 ปีแล้วเหมือนกัน จากนั้นอูตงก็เอาตำราโบราณมาอ่านให้พวกเขาฟัง ซึ่งในตำราก็เขียนว่าผู้ที่ฟ้าเลือกคือผู้ที่มีเชื้อสายของจักรพรรดิและจะสามารถเปิดประตูวิเศษได้ แต่ก็ดูเหมือนว่าอูตงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าประตูวิเศษมันอยู่ตรงไหน อ้าวเฝ้ามาตั้ง 3,000 ปีไม่รู้อะไรสักอย่างแต่จอร์จกับหลิงก็พยายามไขปริศนาในคัมภีร์จนสามารถเปิดประตูที่ซ่อนอยู่ตรงนั้นได้แบบงงๆจากนั้นเด็กทั้งสองคนก็เดินลงไปในประตูรูถ้ำ 3,000 ปีแม่งโคตรเก่าและพอเดินลงมาจนสุดเขาทั้งคู่ก็ไม่เจอกับอะไรนอกจากรูเหวเริ่มเทิมแต่จู่ๆหลิงก็เหมือนจะเห็นอะไรแวบๆมันจึงทำให้เธอต้องตกใจแต่พอจอร์จเห็นเขาก็ตกใจหนักมากจนมันทำให้เขาไปกระแทกโดนหลิงกระเด็นกระดอนหัวกระแทกพื้นสลบไปและจากเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้หลิงต้องมารักษาตัวที่โรงพยาบาลเพราะว่าสลบไปเป็นวันจอร์จก็พยายามเล่าเรื่องของสัตว์ประหลาดในถ้ำให้ทุกคนฟังแต่ดูเหมือนว่าทุกคนยังไม่เชื่อคำพูดของจอร์จเลยสักนิดเดียวแม่งกลายเป็นคนบ้าเลยกูจอร์จก็เลยให้หลิงน่ะบอกกับทุกคนว่าเจอกับอะไรมาแต่หลิงก็เลือกที่จะไม่บอกและบอกกับทุกคนไปว่ากูไม่รู้กูจำไม่ได้อ้าวแม่งโคตรตอแหลคริสก็เลยต้องมาคุยกับจอร์จข้างนอกนั่นก็เพราะว่าลูกของเขาเริ่มอาการหนักแต่จอร์จก็โวยวายจนมันทำให้คริสต้องยอมใจอ่อนและให้จอร์จพาเขาไปดูว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ตรงไหนนั่นแหละครับพวกเขาเลยต้องมาที่วัดตามที่จอร์จพามาแต่พอมาถึงพวกเขาไม่เจอใครสักคนและในวัดก็ยังมีอะไรไม่เหมือนเดิมเพราะบางสิ่งที่เคยมีเมื่อวานมันหายไปแถมจอร์จยังไม่สามารถเปิดประตูแบบเมื่อวานได้เพราะมีแต่หลิงคนเดียวที่เปิดมันได้แม่งลูกกูอาการโคตรหนักแต่พวกเขาก็ยังอุตส่าห์ไปเจอกับอูตงที่กำลังกวาดลานวัดอยู่และดูเหมือนอูตงจะแกล้งทำเป็นไม่รู้จักจอร์จเข้าไปอีกมันจึงทำให้จอร์จกลายเป็นตัวตลกเข้าไปใหญ่แม่งมีแต่คนสตรอเบอรี่นั่นแหละครับมันทำให้คริสต้องโวยวายเพราะว่าลูกของเขาอาการหนักมากเอ่ยลูกเวรอ้าวอะไรวะวันต่อมาพวกเขาก็มาทำการสำรวจเหมือนเดิมหลิงก็พยายามมาขอโทษจอร์จที่เธอไม่บอกกับทุกๆคนว่าเจอกับอะไรมาแต่จอร์จก็ไม่สนใจเพราะว่าเขาโดนมองว่าเป็นบ้าไปแล้วกูมันบ้าในขณะเดียวกันที่พวกผู้ใหญ่ก็กำลังแกะปริศนาคัมภีร์โบราณที่ค้นพบแต่ดูเหมือนว่าจอร์จจะสังเกตเห็นในสิ่งที่พวกผู้ใหญ่ไม่ทันได้สังเกตซึ่งเขาก็ไม่ได้พูดอะไรนั่นก็เพราะขี้เกียจพูดพูดไปก็เท่านั้น แล้วพอตกตอนกลางคืนพวกเขาทั้งหมดก็มาเดินเล่นกันและในขณะที่กำลังเดินเล่นจู่ๆอูตงก็แอบมาคุยกับเด็กสองคนจอร์จก็โวยวายใหญ่หาว่าหลิงและอูตงทำให้เขากลายเป็นหมาหัวเน่าแต่ก็ยังไม่ทันได้พูดอะไรกันมากเพราะพ่อกับแม่ของเขาทั้งคู่เขาเรียกเขาทั้งคู่ไปเดินตลาดต่อเวลาต่อมาหลิงก็มาหาจอร์จที่ห้องหลิงก็พยายามง้อจอร์จและชวนจอร์จกลับไปที่วัดนั่นอีกครั้งจอร์จก็ไม่มีทางเลือกเพราะว่าถ้าเขาไม่ไปด้วยหลิงก็จะไปที่นั่นตัวคนเดียวไปก็ไปแล้วพอถึงเวลาเขาทั้งคู่ก็มาที่วัดอีกครั้งแล้วพอลงมาด้านล่างก็เหมือนเดิมแม่งเจอสัตว์ประหลาดอีกแล้วแต่รอบนี้เขาทั้งคู่ไม่กลัวมันแล้วนะครับแล้วมันก็ไม่ใช่สัตว์ประหลาดแต่อย่างใดเพราะมันคือมังกรตัวบอกควายที่เหมือนจะติดอยู่ในนี้มาเป็นเวลาช้านานเขาทั้งคู่ก็ลองลูบเข้าไปที่ง่ามตีนของมังกรเหมือนกับว่ามันเป็นเพียงแค่สัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งแม่งลูบไม่เกรงใจกูเลยแต่จู่ๆเขาทั้งคู่ก็ลอยขึ้นนั่นก็เพราะพลังอันแข็งแกร่งของมังกรตัวนี้แถมมันยังพาเขาทั้งคู่ล่องลอยบินออกไปด้านนอกแบบไม่มีเหตุผลว่าพาพวกเขาทั้งคู่บินมาเพื่ออะไรบินมาทำอะไรวะซึ่งประวัติของมังกรตัวนี้มันปรากฏตัวอยู่ในยุคของจักรพรรดิจางเหวินนั่นก็เพื่อมาช่วยจักรพรรดิทำการรบมันได้มอบไข่มุกมังกรให้กับฮ่องเต้ซึ่งเป็นสิ่งที่มีพลังอำนาจมันจึงทำให้ฮ่องเต้สามารถเอาชนะข้าศึกและปกครองบ้านเมืองได้อย่างผาสุกแต่ทว่าการเวลามันทำให้ฮ่องเต้ต้องแก่และล้มป่วยจนตายห่าไปตามอายุขัยและมันก็นำมาซึ่งความเสียใจให้กับองค์หญิงลูกสาวของฮ่องเต้ที่หน้าตาของเธอเหมือนกับลิงเปเดะเธอก็เลยตัดสินใจ ฝังไข่มุกมังกรลงไปกับศพพ่อตัวเองนั่นก็เพราะความโมโหที่มังกรไม่อาจจะช่วยพ่อของเธอให้รอดพ้นจากความตายได้แม่งพ่อมึงตายโทษมังกรแถมองค์หญิงยังสั่งให้เขียนประวัติศาสตร์หลอกๆขึ้นมาว่าไข่มุกน่ะหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วมันก็ทำให้มังกรไม่สามารถกลับไปสู่สวงสวรรค์ได้เพราะว่าหาไข่มุกไม่เจอโถเป็นถึงมังกรโดนเด็กกระโปโลหลอกแล้วพอเขาทั้งคู่บินกันเสร็จหลิงก็เลยตัดสินใจว่าจะบอกเรื่องนี้กับแม่ของเธอเพราะว่าเธอมั่นใจว่าแม่ของเธอจะต้องเชื่อเธอแน่นอนฟันธงและก็อย่างที่เห็นแม่ก็เรียกหมอมาตรวจสมองหลิงทันทีแม่งลูกกูอาการหนักแล้วส่วนจอร์จก็เดินลงไปในสุสานมันจึงทำให้เขาเห็นบางอย่างที่พวกผู้ใหญ่มองข้ามแล้วพอจอร์จขึ้นมาเขาก็พยายามจะบอกพ่อของเขาอีกแล้วและก็เหมือนเดิมนะครับพ่อของจอร์จก็ไม่ฟังจอร์จอีกแล้วแม่งยิ่งเลี้ยงยิ่งอาการหนักลูกกูแต่ดูเหมือนว่าฟิลิปมันจะมองมุมต่างกับคนอื่นๆเพราะว่าเขาน่ะเชื่อในคำพูดของเด็กทั้งสองคนฟิลิปก็เลยมาคุยกับจอร์จและพยายามสอบถามเขาแต่จอร์จก็ดูท่าทีของฟิลิปแล้วว่าไอ้ฟิลิปไม่น่าไว้ใจจอร์จก็เลยไม่บอกอะไรกับฟิลิปสักอย่างมึงมันไม่น่าไว้ใจอ้าวอะไรวะแล้วพอตกตอนกลางคืนจอร์จก็พยายามแงะตู้เซฟของพ่อเพื่อจะเอาคัมภีร์โบราณซึ่งเขาก็สามารถเปิดมันได้อย่างง่ายดายเพราะว่ารหัสตู้เซฟมันคือวันเดือนปีเกิดของแม่เขาแล้วมันก็ประจวบเหมาะกับที่หลิงลงมาด้านล่างพอดีมันทำให้เด็กทั้งสองคนพากันออกมาที่สุสานกลางดึกเพื่อเข้าไปหาไข่มุกมังกรในสุสานแล้วพอมาถึงไอ้ฟิลิปมันก็เหมือนจะเห็นเด็กทั้งสองคนกำลังตรงมามันก็เลยเบี่ยงเบนความสนใจของยามด้วยการชวนแดกข้าวมันจึงทำให้สองตัวป่วนสามารถเข้ามาในสุสานได้อย่างง่ายดายแล้วพอมาถึงเขาทั้งสองคนก็สามารถแก้ไขปริศนาเปิดประตูสุสานออกมาได้อย่างกับว่าที่นี่มันไม่ได้มีอะไรล็อกเอาไว้แม่งเปิดโคตรง่ายซึ่งมันก็ทำให้เขาทั้งคู่มาเจอกับไข่มุกมังกรที่เหมือนจะตั้งรอหลิงมาเปิดมันตั้งนานแล้วแต่ในขณะที่เขาทั้งคู่กำลังจะเอาไข่มุกออกไปจากที่นี่จู่ๆไอ้ฟิลิปกับลูกน้องก็โผล่มานั่นก็เพราะมันต้องการไข่มุกนั่นเองอ้าวมึงเป็นตัวโกงซะงั้นก็ดูไม่ออกเลยนะเนี่ยโถหักมุมจังเลยคิดไม่ถึงแต่มันทั้ง3ตัวก็แพ้ให้กับเด็ก2คนเพียงเพราะว่าจอกับหลิงเป็นตัวละครหลักมันจึงทำให้จอกับหลิงสามารถหนีออกมาจากพวกมันได้อย่างง่ายดายแม่งโคตรกากแต่พอเขาทั้งคู่วิ่งออกมามันก็ทำให้เห็นว่าพวกยามทั้งหมดโดนจับมัดไว้แบบไร้ค่าจากนั้นเขาทั้งคู่ก็พากันปั่นจักรยานตรงไปที่วัดนั่นก็เพื่อจะเอาไข่มุกไปให้มังกรส่วนใน3ตัวนี่ก็ขับรถตามจักรยานเด็กๆไปแต่ก็ดันตามจักรยานไม่ทันซะอย่างนั้นจักรยานมึงก็แรงไปนะบางทีในขณะเดียวกันที่สองพ่อแม่เขาก็เพิ่งรู้ว่าเด็กๆหายตัวไปแม่งมาจนจะเช้าแล้วเพิ่งรู้ว่าลูกหายเจริญพรเขาทั้งคู่ก็เลยมาที่สุสานเพื่อตามหาเด็กๆแต่ก็เจอแต่ยามที่โดนมัดเปลืองค่าจ้างจริงๆเลยตามมาที่เหลงที่ตอนนี้ขึ้นมาจนถึงวัดแล้วแต่ไอ้3ตัวนี้ก็ตามเด็กๆมาจนได้อูตงก็เลยจำเป็นที่ต้องโชว์วรยุทธ์ที่ได้ร่ำเรียนมาเพื่อปกป้องวัดนี้นั่นแหละครับทุกสิ่งทุกอย่างก็มั่วไอ้ตัวอีลุงตุงดังสดๆแถมตอนนี้คริสก็มาถึงที่นี่ด้วยเช่นกันและมันก็ยิ่งทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมั่วไอ้ตัวไปใหญ่แต่ไอ้ฟิลิปมันก็สามารถจับจอร์จมาเป็นตัวประกันได้มันจึงทำให้จอร์จต้องส่งไข่มุกให้กับไอ้ฟิลิปแบบไม่มีทางเลือกแล้วพอไอ้ฟิลิปได้ไข่มุกไปมันก็ทำให้ไอ้ฟิลิปมีพลังจากไข่มุกซะอย่างนั้นแม่งหยุดทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามอำเภอใจแต่หลิงก็ทำเพลงที่เหมือนกับเสียงคุยมันจึงทำให้มังกรหงุดหงิดและทำให้พลังไข่มุกที่อยู่ในมือของไอ้ฟิลิปอ่อนกำลังลงซึ่งเหตุการณ์มันก็ชุลมุนวุ่นวายจนทำให้หลิงร่วงลงไปที่เหวพร้อมกับไข่มุกแต่หลิงก็ไม่เป็นอะไรหรอกครับเพราะว่าไข่มุกทำให้เธอลอยได้จากนั้นหลิงก็เอาไข่มุกคืนให้กับมังกรมันจึงทำให้มังกรสูญสลายหายไปทันที อ้าวกูนึกว่ามึงจะมีประโยชน์กว่านี้ไอ้กะปอมทอง ซึ่งมันก็ทำให้คิดและลีเห็นแล้วนะครับว่าเด็กๆนั้นไม่ได้บ้าหรืออาการหนักเหมือนที่พวกเขาคิด ส่วนในฟิลิปก็โดนตำรวจจับไปตามระเบียบไม่ได้อะไรแถมโดนจับอีกต่างหากและหนังมันก็ตัดจบแบบที่กะปอมทองตัวบกควาย บินป้วนเปี้ยนไปมาแบบไร้สาระ ถ้ามึงจะออกมาแค่โชว์มึงไม่ต้องออกมาจะดีกว่าเกะกะ แล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ แล้วพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไป แล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ